อ่าก็อยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยครับอ่าคลิปนี้ครับ ผมก็จะกดมาเป็นอลิสอีกเช่นเคยครับเพราะอลิสไต่แรงง่ายมากครับช่วยเพื่อนก็ได้ครับอ่าจะหนีก็ได้ครับหรือยังไงครับอะไรยังไงก็ได้ครับโหอลิสเล่นง่ายมากครับ และทีมผมครับก็มีซานิสครับที่เป็นตัวฟาร์มครับอาเลเตอร์ครับที่เป็น mage ครับมีผมที่เป็นอลิสครับและมีทาชิครับที่เป็นตัว offlane และเป็นแวนครับที่ เป็น carry ครับแล้วยังไงครับเลเตอร์ครับโดนเช็คไปหนึ่งทีโดยมาลอดครับ ปาดทีนี่น้ำตาแทบไหลครับโอ้โหเสียวมากครับตอนแรกครับผมคิดว่ามาลอดน่าจะเป็นตัว off นะครับ แต่ดันกดมาเป็น support ซะงั้นครับแล้วเช็คพุ่มไปอีกหนึ่งทีครับแม่แล้วพิกซี่วิ่งเข้ามาเติมครับ ยังไงครับโหสามตัวพยายามจะกดแล้วอ่าโห กิ้งหลบไปได้ครับไวโอครับและเป็น Roxie ครับที่เป็น offlane ครับแม่ตอนแรกคิดว่าเป็น Roxie นะครับที่หยิบมาเป็น support ครับแล้ว buff ให้เพื่อนไปหนึ่งทีครับ ต้องระวังไม่ได้เลยครับคิกซี่ครับ skill สองยกร้อยแล้วโอ้โหกิ้งมาครับ พยายามจะยิงผมครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกดมาอย่างนี้ยังไงครับอ้าวมาหลอดแล้วยังไง stun ไปอีกหนึ่งทีแล้วป้อมพยายามยิงฟรีเรียบร้อยครับเป็นแวนที่ first blood มาหลอดไปได้ครับโอ้โห นาทีที่ หนึ่งจุดสาม ครับเหมือนเขาจะหิวแสงครับก็เลยเรียบร้อยลงไปนอนยิ้มเลยครับเมื่อกี้ครับอืม อ่าเราก็กลับมาเติมเลือดเติมอะไรไปก่อนครับอ่าแต่ด้านบนครับทาชิกับ ยังไงครับทาชิกับ Roxie ครับยังไงอ่าแล้วซานิสพยายามจะเข้าไปตีครับโอ้โห เล่นกันในป้อมครับแต่ก็ยังไม่ตายครับดีนะที่ไม่โดนป้อมตีตายครับ กลับบ้านกันไปก่อนครับแล้วมาหลอดครับมาดักพุ่มแล้วโยน skill หนึ่งไปเหมือนจะโดนนะครับ แล้วยังไงครับแม่ stun ไปอีกหนึ่งทีโอ้โหแล้ว ไม่ตายครับมาหลอดครับโอ้โหถึกจริงๆครับต้องยอมต้องระวังครับ late game skill หนึ่งครับโอ้โหปาดค่อนข้างแรงครับแล้วโยน skill หนึ่งยังไงครับและคิวเลนพยายามจะเข้ามาล้วงซานิโอ้โหเราผมบัฟช่วยไปหนึ่งทีแต่ก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับโอ้โหแล้วแวนพยายามจะซอยฟรีไปก่อนครับแต่คิวเลนก็วิ่งหนีออกไปได้ครับโอ้โหนิดเดียวครับ เกือบไปครับคิวเลนครับแม่ล้วงใครไม่ล้วงครับแต่มาล้วงผม และอเลสเตอร์ครับพยายามจะโยน skill หนึ่งไปใส่คิกซี่ครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วทาชิพยายามจะดักพุ่มบนครับแล้ว Roxie พยายามจะวิ่งขึ้นมาแล้วเห็นทาชิแล้วครับยังไงครับวิ่งไล่กวดกันมาครับแต่ก็ อ่าแล้วทาชิกระโดดเข้าไปตีหนึ่งทีครับแต่ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าครับแต่ก็ยังไม่ตายแล้วผมโยน skill หนึ่งไปโดนมาลอดครับ โดนเช็คกันไปครับมาลอดครับบอกเดินไปทางไหนก็โดนครับและเลสเตอร์พยายามจะเข้าไปป่วน buff ฟ้าของทางอีกฝั่งครับแล้วจะรอดไหมครับโหยังไงครับ แล้วโยน skill หนึ่งไปหนึ่งทีครับแล้วเปิด ulti ช่วยครับแต่เรียบร้อยครับโหเป็นไวโอที่เก็บ อ่าแล้วผมโดนยกครับจะรอดไหมครับแม่เป็นไวโอที่เก็บอเลสเตอร์ครับแต่ผมก็ไม่น่าจะรอดครับรอดไหมรอดไหมนิดเดียวโอ้โหตายไปครับ แม่ เป็นไวโอครับที่เก็บผมไม่ได้ครับโอ้โหพยายามจะเข้าไปช่วยเพื่อนครับแต่จริงๆน่าจะปล่อยเพราะเพื่อนห้าวหาญไปเองครับอืม แล้วเหมือนแวนครับอยู่ตัวเดียวครับจะโดนกดไหมครับแม่มาหลอดกับไวโอครับพยายามจะกิ้งมายิงแวนครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่หนึ่งต่อสองครับโอ้โหโดนนำไปแล้วครับ แล้วทาชิครับก็เดินขึ้นไปบนอีกทีครับพยายามจะขึ้นไปช่วย ซานิสครับแล้วยังไงครับแล้วมาหลอดก็ยังวิ่งเข้ามาเช็คแล้วโยนโดน skill อ่าแล้วโดน ulti รัวๆครับเฮ้ยไม่ใช่ครับโอ้โหพูดผิดครับโยนโดน skill หนึ่งรัวๆครับ เดินไปทางไหนก็โดนครับแม่โดนเช็คบ่อยจัดและเลสเตอร์พยายามจะดักพุ่มครับ ยังไงครับคิวเลนครับแล้ว Roxie โอ้โหแล้วเลสเตอร์เล่นลึกไปครับ แล้วล็อกโอ้โหเป็นอเลสเตอร์ที่เก็บคิวเลนไปได้ครับแล้วเปิด ulti เลยครับจังหวะนี้ครับไม่สนใจแล้วครับโหแล้วมาหลอดครับพยายามจะเปิด ulti วิ่งหนีครับ ได้ไหมครับแต่ด้านบนครับ ทาชิครับก็พยายามจะเข้าไปป่วนป่าด้านเขาครับโอ้โหแล้วเป็นคิกซี่ที่เก็บซานิสไปได้ครับโอ้โห แม่เริ่มจะมีประเด็นขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ แล้วโยน skill หนึ่งไปแล้วป้อมพยายามจะเอาป้อมล่างครับ ซอยเข้าไปก่อนครับแล้วยังไงครับโอ้โหเหมือน โอ้แต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่าแล้วเป็นคิวเลนที่ล้วงผมครับแน่ กำลังจะพูดว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างวิ่งเข้ามาครับโอ้โหมันดูเงียบๆแล้วเป็นคิวเลนจริงๆครับโอ้ที่วิ่งเข้ามาครับและเลสเตอร์กระดักพุ่มด้านขวามือครับยังไงครับคิวเลนขึ้นไปจะเจอเลสเตอร์ไหม คิวเลนน่าจะขึ้นไปฟาร์มก่อนแล้วทาชิครับพยายามจะกระโดดคอมทาง Roxie ครับแต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แม่ โอ้เลตเตอร์เราทำงานดีครับพยายามจะเข้าไป แย่ง buff ของอีกฝั่งนะครับทำงานได้ดีครับแม่เป็น mage ที่แบบว่าเดินได้สูงเดินได้ดีครับแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหมาหลอดแล้วยังไงครับแม่ ตีฟรีสปอร์ตไปก่อนครับแม่เลือดก็เกือบครึ่งหลอดโอ้โหแล้วเป็น แวนที่ตายไหมครับโดยคิวเลนเก็บแวนไปได้ครับโอ้โห เผลอไม่ได้ครับคิวเลนครับมาตอนไหนไม่รู้แล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีแต่ไม่โดนครับอืม แล้วเพื่อนซานิยังบอกว่ายังต้องบวกครับยังไงครับวิ่งเข้าไป buff ให้เพื่อนครับแล้วก็โยน skill หนึ่งไปอีกหนึ่งทีแต่ยังไม่โดนใครครับโอ้โหแล้วเรียบร้อยครับเป็นอลิสที่เก็บคิกซี่ไปได้ครับโดยตีธรรมดาด้วยครับ ปล่อยจนคิกซี่ลงไปนอนยิ้มเลยครับโอ้โหชอบครับ ยังไงเคลียร์ creep ล่างไว้ก่อนครับแล้วยังไงครับจะได้ไหมครับ ป้อมล่างครับแต่อเลเตอร์ครับก็เข้าไปเคลียร์แล้วโยน skill หนึ่งไปโดนมาหลอดด้วยครับเรียบร้อยครับเป็นซานิสที่เก็บมาหลอดไปครับหายครับแล้วคิวเลนจะพุ่งมาไหมครับแต่ก็ยังไม่พุ่งครับ แล้วมาแล้วครับคิวเลนครับช็อตนี้ต้องวิ่งหนีแล้วครับ ยังไงครับหา ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วแวนพยายามจะซอยไวโอครับแล้วซานิสก็ตีไวโออีกทีแล้วเป็นซานิสที่เก็บไวโอไปได้แล้วไวโอก็เก็บแวนไปอีกทีนึงครับ แล้วยังไงครับซานิสครับโอ้โหเป็น Roxie ที่เก็บซานิสไปครับโอ้โหยับยับครับแล้วป้อมป้อมบนครับของทางฝั่งผมก็แตกเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วด้านล่างครับไม่น่ารอดครับ Roxie กับคิกซี่ครับก็พยายามจะ ตีป้อมแล้วเรียบร้อยครับเป็นป้อมล่างที่แตกไปครับโอ้โห ได้อยู่ครับเกมนี้ได้อยู่ครับ ป้อมก็ สองสอง ยังเสมออยู่ครับสกอร์ก็โดนนำไปหนึ่งตัวครับสกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้าต่อหกครับ โอ้โหยังไงครับต้องขึ้นกลางครับ แล้วเป็นมาหลอดที่แอบพุ่มแล้วแห่จะเอไปหนึ่งทีแล้วเปิด ulti เลยครับไม่สนครับเขาจะเอาครับแล้วกระโดดหนีไปแล้วครับแม่ เขามีแต่กระโดดใส่นี่กระโดดหนีครับโอ้โหหลายรอบแล้วครับมาหลอดครับบอกว่าไม่เสี่ยงดีกว่าครับถ้าเสี่ยงแล้วโดนเยอะครับแล้วเช็คไปอีกหนึ่งทีครับแล้วเป็นไวโอคิกซี่ที่เดินขึ้นไปบนครับ ต้องเดินอ้อมกันเลยทีเดียวแล้วยังไงครับทาชิครับแล้วต้องขึ้นไปรับทาชิโหเรียบร้อยครับเป็นทาชิที่ตายไปครับแล้วซานิสครับพยายามจะวิ่งเข้าไปล้วงลึกครับแล้วยังไงครับผมก็ต้อง buff ให้แต่ยังไม่มีอะไรครับโอ้โหเปิด ulti หนีเลยครับ แล้วโยน skill หนึ่งเช็คไปอีกทีแต่ไม่โดน Roxie แต่ด้านกลางครับเหมือนจะมีบวกครับยังไงครับอเลเตอร์ครับจับได้สักตัวไหมครับแล้วแวนพยายามจะซอยฟรีแล้วไม่ดีขึ้นเลยครับยังไงครับ Roxie ครับโอ้โหแกถึกเหลือเกินครับแม่ เหมือนเอาอะไรอะครับตะเกียบไปตีกระดูกแล้วแวนพยายามจะซอยครับแล้วจะรอดไหมครับแล้วผมกดล้างให้เพื่อนไปหนึ่งทีแล้วเป็นแวนที่ตายไปโดยคิกซี่พยายามเก็บครับ แม่ แล้วซานิครับพยายามจะวิ่งไล่คิวเลนครับยังไงครับจะเอไหมครับซานิครับจะได้ไหมครับแม่แต่ต้องถอยครับปล่อยไปครับโหคิวเลนแกไวครับ แป๊บเดียวหายไปแล้วครับโอ้โห กลับบ้านกันไป เติมเลือดเติมมานากันก่อนครับ เหมือนเกมจะค่อนข้างตึงครับนาทีที่แปดแล้วครับแต่ป้อมก็ยังอยู่ที่ อ่าแล้วป้อมบนเขาแตกเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหแล้วตรงกลางครับเขาก็พยายามจะออกกลางครับ ยังไงครับ แล้วคิวเลนครับแม่กับซานิผมเปิด ulti ช่วยเพื่อนไปหนึ่งทีโอ้โหเห็น ulti ผมถึงกับต้องถอยครับ แล้วยังไงโอ้โหแล้วซานิครับอยู่พุ่มอย่างนี้น่าเราน่าระแวงนะครับแม่เสียวสันหลังครับโดนล้วงได้ง่ายๆเลยครับแล้วแวน stun ไวโอไปหนึ่งทีครับโอ้โหแต่ก็ยังไม่มีอะไรครับ และเขาพยายามจะออกกลางครับโหอยู่กลางหนึ่งสี่ตัวครับแล้วซานิต้องอยู่ในพุ่มแน่นอนครับแล้วเปิดเช็คมายังไงครับแล้วโห เรียบร้อยครับเป็น Roxie ที่โดน ulti ผมไปครับแม่แต่ก็ไม่ตายครับโหถึกกันจริงๆครับแล้ว stun ไปอีกหนึ่งทีครับอืม โหแล้วเกือบแล้วยังไงครับทาชิครับเป็นทาชิที่เก็บคิกซี่ไปได้ครับแล้วเก็บไวโอครับแล้วคิวเลนก็ตายไปครับแม่ฝั่งเขาตายไปถึงสามครับแล้วยัง stun มาหลอดได้อีกรอบหนึ่งครับโอ้โห creep ดันอย่างนี้ครับโอ้โหแล้วก็เคลียร์เลนเลยครับแม่รีบเคลียร์แล้วยังไงครับ stun มาอีกหนึ่งทีแล้วเปิด ulti ไม่ให้หนีเลยครับแม่เราไม่หนีด้วยครับแล้วยังไงครับ shockwave ไปครับอืม แล้ว creep เข้าป้อมแล้วครับ อ่าแล้ว Roxie ครับยังไงครับแล้ว stun ไปอีกหนึ่งทีโดยอเลเตอร์จับ Roxie แล้วหายไหมครับ เรียบร้อยครับเป็นแวนที่เก็บ Roxie ไปได้ครับโอ้โหหายอ้าวแล้วคิวเลนแวนจะเข้ามาล้วงครับผมครับแต่ไม่ตายครับโอ้โหมีเกาะแดงอยู่ครับ โอ้โห ยังไงครับไวโอครับกล้าเข้าไหมครับกล้าเข้าเข้ามาครับอยู่สี่ครับแม่อยู่เยอะครับแม่ แล้ว creep เข้าป้อมอย่างนี้ยังไงดีครับโยนเช็คไปหนึ่งทีครับโดนคิกซี่กับไวโอครับแม่แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ อ่ายังไงดีครับเช็คไปอีกหนึ่งทีโอ้โหโดนคิกซี่ครับโยนร้อยรอบก็โดนร้อยรอบครับ ไม่พลาดเลยครับแม่แล้วก็เช็คอะไรกันไปก่อนครับพยายามจะกดเลนเขาครับกดให้มันกลัวครับอืม อ่าแล้วมาหลอดพยายามจะวิ่งไล่ซานิสครับแต่ซานิสบอกไม่กลัวครับน่าจะกระโดดเข้าไปทุบหัวมาหลอดครับแม่แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วเป็นอเลเตอร์ครับที่พยายามจะเดินสูงครับเดินเกมสูงมาเลยครับอเลเตอร์ครับบอกว่าโหถ้าอยู่ล่างไม่ได้ครับเดี๋ยวมันดันครับแล้วซานิสพยายามจะเข้าไปหวดมาหลอดแล้วยังไงครับโอ้โหแล้ว Roxie เข้าไปเสริมแล้วไวโอครับ stun ให้เพื่อนไปหนึ่งทีไม่ใช่ครับโอ้โหพูดผิดครับ slow ให้เพื่อนไปหนึ่งทีครับแล้วเป็น ทาชิครับที่เก็บไวโอไปได้ครับแล้วคิวเลนก็เก็บซานิสไปอีกหนึ่งทีครับ อืม แยกย้ายกันดันเลนไปก่อนครับโดยแวนครับก็มาดักพุ่มล่างครับอ่าผมก็จะลงไปดักกับแวนแล้วกันครับ อ่ะเราเจอ Roxie แล้วโยนโดนด้วยครับโอ้โห เราต้องกลับมาเคลียร์เลนครับแม่สกอร์ตอนนี้ครับก็ลื่นไหลไปอยู่ที่ สิบสองต่อเก้า แล้วครับแม่สลับกันนำไปสลับกันนำมาครับแล้วยังไงครับตรงกลางครับ เหมือนจะมีประเด็นครับ และอเลสเตอร์ครับก็รอครับรอพร้อมบวกแล้วครับแม่ เออเอาเข้าไปครับ ยังไงครับและหายไปหมดแล้วครับอีกฝั่งครับและจังหวะนี้ครับไม่สนแล้วครับแม่พยายามจะเข้าไปเปิดเกมครับ และเช็คไปอีกหนึ่งทีครับโอ้โหแล้วเหมือนจะ ยังไงครับโดนครับ ฝั่งเขาก็พยายามจะเอา Dark Slayer ครับแต่ไม่สนครับ Roxie ครับโอ้โหแล้วยังไงครับคิวเลนครับแล้ว เป็นคิวเลนที่หายไปครับแต่ฝั่งผมซานิกก็หายไปเช่นกันครับโอ้โห ได้อยู่ครับแล้วโยนไปหนึ่งทีครับแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับแม่ไม่มีตัว damage ครับแล้ว Roxie ครับพยายามจะเข้ามาตีอเลสเตอร์ครับแม่ ห้าวหาญจริงๆแล้วจับอย่างนี้ป้อมก็พยายามจะตีครับโหแล้วแวนก็ซอยฟรีสปอร์ตไปหนึ่งทีครับแต่ผมครับไม่ไม่สนใจครับโยน skill หนึ่งครับไปโดน Roxie แต่ก็ยังไม่ตายครับโหแล้วถึกกันจริงๆครับแล้วโยนไปอีกหนึ่งทีครับยังไงครับ Roxie ครับโอ้โหแล้วคิกซี่พยายามจะเปิด ulti มาครับโอ้โหแล้วยังไงครับแม่แล้วไวโอครับกิ้งอย่างนี้ครับแม่กดหนืดไปหนึ่งทีแต่ไม่ยอมครับแล้วซอยหายไปครับโอ้โห เป็นแวนครับที่เก็บไวโอไปได้ครับโอ้ เดือดจริงๆครับพยายามจะอ้อมมาตีอ้อมมาตีครับแต่ฝั่งผมก็เหมือนแบบ เล่นกันดีครับแม่คอยเช็คหน้าเช็คหลังกันดีครับแม่ครับ ตายไปครับไวโอครับลงไปนอนยิ้มเลยครับแม่สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่สิบห้าต่อสิบครับ ค่อนข้างห่างแล้วครับตอนนี้แล้วคิวเลนพยายามจะเข้ามาล้วงครับแล้วยังไงครับเป็นอเลสเตอร์ที่ตายไปโดยคิวเลนครับโอ้โหแล้ว Roxie ครับก็ยังก็ยังโดนหนืดอยู่ครับแม่แล้วจะรอดไหมครับเรียบร้อยครับแล้ว โอ้โหมาหลอดกระโดด shockwave มาแล้วผมกดล้าง ulti ครับอืมแล้วยังไงครับมาหลอดครับมาหลอดก็มาหลอดครับแม่กระดูกก็กระดูกครับเคี้ยวได้ครับแม่แล้วเป็นฮาชิที่เก็บมาหลอดไปได้ครับ โอ้โห ตายไปถึงสี่ตัวครับแม่แล้วคีปดันครับ อ่าแล้วป้อมกลางแตกเป็นที่เรียบร้อยครับในนาทีที่สิบสามครับแล้วยังดันอยู่แล้วเปิด ulti ใส่แล้ว stun ไปอีกหนึ่งทีแล้วซานิสกระโดดสับหัวไวโอเรียบร้อยครับหัวแตกครับโอ้โหร้องหัวแตกเลยครับแม่ตัดสินไม่จ่ายด้วยครับกรรมการนับแปดครับแต่ไวโอไม่ลุกครับโอ้โหแล้วจบเกมเป็นที่เรียบร้อยครับ แม่เกมนี้ครับก็จบไปได้แบบ จะง่ายก็ง่ายครับโอ้โหยังไงก็ขอบคุณครับคนดูด้วยครับยังไงฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ